도도한 두 눈에 매력적인 입술, 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher. Girl, what's your desire? 네 심장은 paradise. You're beautiful girl, can't you see? 다들 너를 질투해. 걱정 마 girl, can't you see?
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับเอกแล้วนะคะ เรามากินกันอีกแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นเมนูนะคะ หมูสามชั้นต้มน้ำปลาค่ะทุกคนนี่เลยเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ เต่งๆเลยค่ะ วันนี้เอ๋จะกินแกล้มกับผักชีนะคะนี่กับ นี่เลยค่ะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด นะคะ เข้ากันมากๆนะเราก็จะมีข้าวด้วยนะคะ ก็นี่เลย อืม น้ำจิ้มเด็ดมากทุกคน กินแก้ผักชี อืม อร่อยมาก วิธีการต้มก็ไม่ยากนะคะทุกคน ง่ายมาก อืม เนี่ยข้าวสวย อร่อย ผักแก้มจะเลือกเป็นอะไรก็ได้นะ แต่คิดว่า ผักชีอะ ข้าวสวยมันหอม ส่วน น้ำซีฟู้ดเนี่ย ร้านเพื่อนทำอ่ะ แนะนำว่า ให้ใช้เกลือแทนน้ำปลานะ มันจะเข้ากันมากๆเลยทุกคน อาจจะไม่เห็น ดีอ่ะ อร่อย ทำเองกินที่บ้านได้เลย เดี๋ยวกินโชว์อีกคำหนึ่ง จิ้มไปเลยทุกคน อืม อร่อย อืมข้าวเนี่ยอร่อยสุดละ ก็ เอ๋มารีวิวนะ อาหารมื้อแบบง่ายๆนะทำกินเองที่บ้านนะคะ นี่เลยนะคะ หมูสามชั้นต้มน้ำปลา นะคะ เดี๋ยวเอ๋จะบอก สูตรเอาไว้ล่างใต้คลิปละกันเนาะ เพื่อนๆก็ลองเอาสูตรเอ๋ไปทำดูนะ บอกเลยว่า เด็ดมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเอ๋ขออนุญาตลาไปก่อนนะ ถ้ามีเมนูอะไรน่ากินน่ากินนะ เอ๋ก็จะมาลงคลิปเรื่อยๆนะคะทุกคน อย่าลืมนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องเอ๋ด้วยนะคะ คลิปต่อไปมีรีวิวกินอะไรก็คอยติดตามกันไว้นะคะ เดี๋ยวนี้เราขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนจบคลิปเห็นเอ๋กินดุแบบนี้บอกเลยมีตัวช่วยดีๆค่ะ สมุนไพรช่อฟ้า ท่านไหนสนใจสอบถามปรึกษาลดน้ำหนักทักมาได้เลยนะคะ